อ้ายถ่ายรูปมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งดื้อเหลือเกินดู ดูดูตื่นเต้น เจอหน้ากัน ถามมาหับลูกชายค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งมาหน่อย โอ้ยอากาศเย็นค่ะพี่น้องค่ะเกาหลี บรรยากาศครึ้มค่ะ ฟ้าหลังฝนค่ะพี่น้องค่ะยังตกปรอยๆสิพาข้ามทางมาเบิ่งไอ้ต้น 복숭아ค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้ไม่บ่แม่นดอกซากุซากุระเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 복숭아อันนี้เกิดเองน้องเกิดเองค่ะ อยู่ข้างทางนะคะ ตรงข้ามกับเรือนน่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ ของไว้กะซิมจ้ะ นี่복숭아หรือว่าลูกพีชแล้วค่ะพี่น้องค่ะต้นก็สิเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะถึงว่าบ่รู้ว่าปีนี้มันสิจับบ่นะคะพี่พี่น้องค่ะ บ่ทันได้เคยได้กินอยู่อยู่มาห้าหกปีนี่หัวแต่สิเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มันเกิดเองค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ ผักกาดหินเฮาออกดอกแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มวายแล้วเด้อผักกาดหินพี่น้องเอ้ย พุ่น เลี้ยงเต็มเลยค่ะ ผักกาดหินค่ะพี่น้องค่ะสวยมากเลยค่ะ ดอกผักกาดหินค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมบรรยากาศ เบิ่งต้นพีชนะคะ พี่น้องค่ะดอกพีชคล้ายๆดอกซากุระค่ะ พี่น้องแต่ว่าสีน้องสีสีสวยนะสีชมพูพาสเทลนะคะ สวยสวยค่ะ อันนี้คือต้นพีชนะคะ หรือว่า복숭아ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่รอดูว่าปีนี้สิเฮาสิได้กินหมากมันบ่นะคะ พี่น้องค่ะ สวยๆเลยจ้ะ อู้ยงามแฮง อันซ่อนดอกดอกงามกว่าดอกซากุระอีกพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่ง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 ไกลๆงามบ่อุ้ยงามเนาะพี่น้องเนาะสะอ่อนสะอ่อน นี่มาเพิ่งมาเบิ่งดอกผักกาดหินเฮาบัดทีนี้ นี่เบิ่ง ผักกาดหินค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ทุกคนเบิ่งเนี่ย นี่ เห็นห้อยหักกับบ่นี่ ห้อยห้อยห้อยหักก็ไปคั้นส้ม แก่แล้วจ้ะพี่น้องเริ่มวายแล้วจ้ะเริ่มบ่ได้กินแล้วจ้ะบ่มีให้กินแล้วจ้ะผักกาดหินจ้ะพี่น้องจ้ะ ออกดอกเหลืองสะพรั่งแล้วค่ะทุกคน โอ้ย เสียดายบ่ได้มาเก็บค่ะไปเฮ็ดเวียกเดี๋ยว วันเสาร์วันอาทิตย์ก่อนสิย่างมาเลาะมาเลาะเบิ่งแถวนี้ว่ามัน ยังพอมีเก็บบ่บ่น่าสิมีแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันแก่หมดแล้ว มันสิออกดอกออกรวงใหม่แล้วค่ะ มันสิเป็นหมากแล้วค่ะ ออกดอกนี่ก็สิไปเป็นหมากก็สิหล่นลงปีหน้าเราก็สิได้มาเก็บหม้องนี้ล่ะค่ะ อย่างเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะโอ้ยสวยมากบรรยากาศหน้าบ้านเด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่บรรยากาศ มันก็เป็นภูเขาเป็นทุ่งหอกทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ชนบทนะคะบ่ได้อยู่ในแบบที่จะลงเจริญค่ะพี่น้องค่ะ อยู่บ้านนอกเรานี่แหละค่ะพี่น้องนี่ นี่ออกไปนั้นก็เป็นบ้านเราค่ะ หลังน้อยๆเรือนก็เลย นี่ก็โกดังนะคะพี่น้องค่ะ <sighs> บรรยากาศดีแรงค่ะหลายค่ะพี่น้องค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ นี่มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะสวัสดีค่ะทุกคน